ข้อควรระวังแบบแรกเอาเฉพาะเรื่องกลุ่มยาอกฟูรูฟิตก่อน
ครับ
ค่ะ
อย่างที่ฟ้าบอกว่ามันจะมีสารที่ไปกระตุ้นการทำงานของฮอร์โมนผู้หญิงคือเอสโตรเจนความเสี่ยงที่มีเพิ่มก็คือเรื่องความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด
ค่ะ จากคุณผู้หญิงถามบอกว่าหนูเห็นการขายยาผ่านทาง Facebook ค่ะคุณหมอ
อืม
ยาที่โฆษณาว่าใช้แล้วรูฟิต
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะแบบอกฟูรูฟิตเนี้ยนะคะ
ครับ
เป็น combo
มันใช้ได้ผลจริงไหมคะ หรือว่าเป็นคำโฆษณาเกินจริง
ก็อันดับแรกต้องเข้าใจก่อนว่ายาอาหารเสริมหรือว่าสมุนไพรที่ชอบ
ครับ
อ้างว่าช่วยทำให้อกฟูรูฟิตเนี่ยอันที่จริงแล้วก็คือมีสารสมุนไพรหรือ
อืม
ตัวสารบางอย่างที่ออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนผู้หญิงก็คือเอสโตรเจนนั่นเองนะคะถ้า
อือหือ
อืม
เป็นสมุนไพรที่เราเจอบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นพวกกวาวเครือขาวที่ช่วงหนึ่งฮิตมากๆซึ่งพวกนี้เนี่ยพอมันออกฤทธิ์ไปกระตุ้นการทำงานของฮอร์โมนผู้หญิงคือเอสโตรเจนเนี่ยมันก็เลยทำให้บางท่านเนี่ยที่ขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนก็จะรู้สึกว่ามีฮอร์โมนเอสโตรเจนเยอะขึ้นหน้าอกก็อาจจะรู้สึกว่าเต่งตึงขึ้น
ครับ อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของทางเรื่องอวัยวะภายในเนี่ย
น้องสาว
ค่ะ
ใช่ก็อาจจะรู้สึกว่ามันกระชับขึ้นแต่อันที่จริงแล้วเนี่ยในเรื่องของบริเวณช่องคลอดที่จะทำให้มันกระชับขึ้นเนี่ยอันที่จริงก็คือไม่พ้นการออกกำลังกายเ
อืม
ค่ะ
พราะว่ากล้ามเนื้อบริเวณช่องคลอดเนี่ยมันมีชื่อเรียกว่า pubococcygeal muscle หรือว่า PC muscle มันก็จะเป็นแผ่นรองอยู่ตรงช่วงอุ้งเชิงกรานของเราทั้งหมดเลย
อืม ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอายุมากขึ้นก็อย่างเหมือนเราออกกำลังกายไปนานๆกล้ามเนื้อทุกมัดมันก็จะต้องมีการหย่อนคล้อยใช่ไหมคะเหมือนคนที่อายุเยอะขึ้นอะเทียบง่ายๆเหมือนคนที่มีแผ่นหนังสติ๊กหรือว่ายางรัดสติ๊กเรารัดผมไปนานๆสักพักหนึ่งมันก็ยืด
อืม ครับ อืม อืม
ค่ะ
พวกนี้ก็เหมือนกันพออายุเยอะขึ้นเนี่ยมันก็มีความเขาเรียกว่า
เหมือนกัน
ลดความยืดหยุ่น
เออเออ
ของกล้ามเนื้อได้ อย่างที่สองยิ่งถ้าเป็นหลายคนที่เป็นคุณแม่ที่มีลูก
ค่ะ
ครับ
มีน้องมาหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมีการเขาเรียกว่าคลอด
คลอดนะคะ
อืม
ผ่านทางช่องคลอดก็ทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นเนี่ยมันเกิดอาการหย่อนคล้อยง่ายกว่า
ค่ะ
อืม
ปกติได้ เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีก็คือทำไงก็ได้ก็ออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดนั้นให้มันแข็งแรง
ค่ะ มัดนั้นจะออกยังไงคะเพราะว่าถ้าแบบยกเวทอะไรมันคงไปไม่ถึง
ก็เอาเป็นว่าต้องออกให้ถูกต้องดีกว่า เพราะอย่างที่บอกคือมันเป็นกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานถ้าเวลาเรายกของหนักๆเนี่ยหลายคนคือไม่ใช่แค่เรื่องปัญหาตรงนั้นที่หลวมนะคะเพราะว่ากล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานมันหย่อนก็จะมีปัญหาเรื่องปวดหลังด้วย
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าเป็นการยกของหนักแบบผิดวิธี
อืม อืม
อย่างที่เราทราบกันดีว่าเวลายกของหนักพวกนี้เนี่ยมันต้องมีการเกร็งกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ก็ใช้ตั้งแต่กล้ามเนื้อก้น
ค่ะ
กล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อหน้าท้อง รวมถึงไปกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน
ค่ะ
อือหือ
ด้วย ซึ่งหลายคนที่ชอบเล่นออกกำลังกายแบบโยคะหรือพิลาทิสเนี่ยก็จะค่อนข้างคุ้นเคย
ค่ะ
อืม
เพราะว่าทุกคนก็จะบอกว่าให้นึกว่าบริเวณแกนกลางลำตัวเนี่ยมันมีกล้ามเนื้ออยู่นะ แล้วทุกครั้งเวลาเราออกกำลังกายก็คือต้องเกร็งกล้ามเนื้อบริเวณแกน
ครับ
อ
กลางลำตัวทั้งหมดรวมืถึง
ม
กล้ามเนื้อตรงอุ้งเชิงกรานด้วยเพื่อ
ค่ะ
คอมัสโซ
เหมือนกับใช้ core muscle ให้มันแข็งแรง ทีนี้เวลาออกกำลังกายบริเวณนั้นที่ถูกต้องเนี่ยหลายคนจะคุ้นเคยอยู่แล้วก็คือการออกกำลังกายที่เรียกว่าคีเกล
อืม
ที่มาจากใช่ที่มาจากคุณหมอที่ชื่อคีเกลเลย
ขมิบใช่ไหมคะ อ๋อ
ซึ่งวิธีออกก็ง่ายๆเขาบอกให้นึกว่ากล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเนี่ยมันทำหน้าที่ก็คือช่วย ขมิบทั้งรูปัสสาวะแล้วก็รูที่เราใช้ถ่ายหนักด้วย
อา
ค่ะ
นั่นก็ให้นึกถึงเวลาที่ปวดปัสสาวะมากๆปวดอยากจะเข้าห้องน้ำมากๆแต่ยังเข้าไม่ได้เราต้อง
อืม
ค่ะ
ขมิบ
อั้นเอาไว้
ใช้อั้นเอาไว้ก็ให้ขมิบค้างไว้10วินาที
ค่ะ
ทำครั้งหนึ่ง 10วินาทีเลยแล้วก็คลายออกก็คือเหมือนยกเวทอย่างนี้เลย
10นาทีเลย ขีดได้ เข้าใจ
แล้วก็ค้างไว้10 วินาทีแล้วก็คลายซึ่งทำเซตหนึ่งเหมือนยกเวทเลยก็
10 วิ ค่ะ
อืม
ประมาณ10ครั้งถึง30ครั้งแล้ววันหนึ่งเนี่ยก็ทำได้10ถึง30เซตขึ้นไปก็แล้วแต่จะทำเมื่อไหร่
อืม
เยอะเหมือน
ก็ได้ค่ะ
ก็จริงๆแล้ว
กันเอาเป็นว่านึกออกเมื่อไหร่ดูไปก็ทำไปด้วยอะไรเงี้ยนะคะขอคำแนะนำจากคุณหมอ
ใช่
เออ
เลยดีกว่าว่าจะทำยังไงแล้วถ้าแบบไปอ่านพวกนี้เจอในอินเทอร์เน็ตจะซื้อมาทานไม่ทานดีไหมมีผลเสียหรือข้อควรระวังอะไรหรือเปล่าค่ะ
ข้อควรระวังแบบแรกเอาเฉพาะเรื่องกลุ่มยาอกฟูรูฟิตก่อน
ครับ
ค่ะ
อย่างที่ฟ้าบอกว่ามันจะมีสารที่ไปกระตุ้นการทำงานของฮอร์โมนผู้หญิงคือเอสโตรเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงก็ไม่ต่างจากคนที่ใช้ฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะมันก็
ครับ
อืม
ต้องระวังความเสี่ยงที่มีเพิ่มก็คือเรื่องความเสี่ยงของมะเร็งเต้านม
อ
โอ
เนาะ
ืม
นะคะอันนี้ก็คือต้องระมัดระวังให้มากอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอย่างที่2คือการซื้อยาผ่าน
้ ค่ะ
ครับ
แหล่งที่เราไม่ทราบว่ามาจากไหนเนี่ยข้อเสียก็คือมันผ่านการรับรองขององค์การอาหารและยาหรือยังซึ่งกระบวนการการผ่านอย.เนี่ยมีไว้เพื่อช่วย
อืม อืม
ป้องกันผู้บริโภคว่าให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพเพราะฉะนั้นการซื้อยาผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะมากจะน้อยต้องรู้จักเช็คว่ามีเลขที่อย.ไหม
อืม อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถูกต้องหรือเปล่านะคะเพื่อความปลอดภัยของเราเอง
อืม